เมนูของร้านไก่ทอด Karayama นะคะ อันนี้เป็นเมนูแบบหลักของเขานะคะ แล้วก็มันจะมีแบบว่าเป็น เมนูประจำฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ไอ้พวกเมนูเนี้ยไม่ได้อยากแนะนำนะ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนไปตลอดนะคะ ก็มารอลุ้นเอาหน้าร้านเอาแล้วกัน เมนูเขาก็จะมีพวกข้าวด้งด้วยนะคะ เป็นข้าวด้ง เป็น เมนูหลักของเขานะคะ อันนี้คือที่นุกสั่งมากินนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน สั่งแบบไก่4ชิ้น 219 บาทแบบจุกๆ เขาจะมีซอสให้เลือกแบบหลายซอสมากๆนะคะ ตัวที่นุกชอบกินอ่ะ ก็จะมีเป็นพวกซอสกระเทียมนะคะ เป็นวาซาบิมายองเนสนะคะ แล้วก็เป็นซอสทาท่าของเขา ด้งก็จะมีเป็นเซตเหมือนกันนะคะ ก็เผื่อใครอยากกินคู่กับผักกับอะไรนะคะ ก็ add เพิ่มได้นะคะ ส่วนด้านนี้เป็นราเมงนะคะ เป็นร้านไก่ทอดที่มีราเมงขายด้วยนะคะ เซตครอบครัวนะคะ ไม่เคยได้มากินนะคะ เซตครอบครัว <laughs> ปกติมากินเป็นแบบเดี่ยวๆตลอดนะคะ เซตปาร์ตี้ ใครชอบแบบสายไก่จุกๆนะคะ ก็แนะนำ 1,290 เลย ทานเล่นนะคะ เพิ่มเติม อันนี้เดี๋ยวก่อนนะ 40 บาทเนี่ยไม่ใช่3ชิ้นนะ ดูดีๆนะคะ 1 piece ก็คือ1ชิ้นนะ 40 บาทนะคะ นี่ก็ทานเล่น มีเต้าหู้เย็น กะหล่ำปีสไลด์ด้วยเหรอ เครื่องดื่มในร้านค่ะ ก็มีเป็นแบบ refill นะคะ มีน้ำฟองด้วยเหรอ <laughs> ส่วนอันนี้เป็นเมนูกลับบ้าน สั่งกลับบ้านก็ได้นะคะ นี่คือไก่ทอด signature ของเขานะคะ มา4ชิ้นแบบเบิ่มๆ เทียบกับขนาดนิ้วนกให้ดูนะ จะเห็นเลยนะว่าชิ้นค่อนข้างใหญ่นะคะ เราทอดมาแบบไอระอุมาเลยนะคะ กำลังร้อนๆ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดีกว่า มาแบบชิ้นใหญ่ฉ่ำๆแบบนี้นะคะ ทอดมาแบบดีมากนะคะ ความไก่ นุกเลือกมา2ซอสนะคะ ก็จะเป็นซอส ตัวนี้เป็นซอสทาท่าธรรมดาเลยนะคะ สีขาว ส่วนอีกซอสหนึ่งนะคะ เป็นซอส มันเหมือนมายองเนสวาซาบิมายองเนสอะอร่อยมากตัวเนี้ย ถ้าใครชอบแบบพวกวาซาบิอะไรเงี้ย ให้มาลองกินนะ แล้วคุณจะรู้ว่าการกินของทอดกับพวกวาซาบิ มันอร่อย <laughs> มันอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะลองจิ้มให้ดูก่อนนะคะ คำหนึ่ง อุ้ย อื้อหือ กรอบจัด เราจะมาลองจิ้มซอสทาท่าของเขา จิ้มแบบนุ่มๆความขาว อื้อหือ อื้อหือ คนข้าวก่อน